จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
คือจะมีจุดจอด
จังหวัดอุบลราชธานีประชุมเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เน้นย้ำมาตรการตรวจคัดกรองเชิงรุก ค้นหาบุคคลผู้เดินทางที่มีความเสี่ยงสูง และให้มีการขยายกลุ่มเป้าหมายในการตรวจคัดกรองให้ครบถ้วนทั่วถึง โดยเฉพาะในอำเภอที่มีสถานบริการ และพื้นที่ที่มีกลุ่มคนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก โดยขอให้ประชาชนเข้ามาแสดงตัวและให้ข้อมูลที่เป็นจริงต่อเจ้าพนักงาน ให้มีการตั้งจุดตรวจจุดคัดกรองของทุกตำบลหมู่บ้าน โดยเจ้าพนักงานควบคุมโรคจะปฏิบัติงานร่วมกับจิตอาสาภัยพิบัติในการคัดกรองบุคคลเข้าออกหมู่บ้าน และเตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชันฮักอุบล ที่จะเป็นฐานข้อมูลผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดนอกจากนี้ยังได้เตรียมพื้นที่และเตรียมการตั้งโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ และโรงพยาบาลสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด ให้รองรับได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน ด้านการขนส่งสินค้า ณ จุดผ่านแดนประเทศเพื่อนบ้าน ได้วางแนวทางปฏิบัติ สี่ ด้านคือ จัดตั้งด่านคัดกรองรถขนส่งสินค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน โดยให้จัดระบบฐานข้อมูลและรายงานเป็นประจำทุกวัน พนักงานขับรถจะต้องแสดงเส้นทางขนส่งผ่านระบบ ที โอ ดี จี พี เอส หรือแอปพลิเคชันที่ทางราชการกำหนด เพื่อให้กรมการขนส่งทางบกทราบ ให้ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ณ จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก หรือที่โรงพยาบาลชุมชน ตรวจคัดกรองและออกใบรับรองว่าไม่ใช่ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ให้แก่พนักงานขับรถและพนักงานประจำรถ เพื่อใช้ในการขนส่งสินค้าเข้าออก ณ จุดผ่านแดนช่องเม็ก อำเภอสิรินธร และให้จุดผ่านแดนช่องเม็กจัดเตรียมแผนรองรับสถานการณ์ กำหนดจุดจอดรถขนส่งสินค้า และดำเนินการตามมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคตามที่ทางราชการกำหนด